สวัสดีครับ ผมฟิลนะครับจากร้านฟิลไบค์วันนี้ผมจะมารีวิวรถบิ๊กไบค์เข้าใหม่ หนึ่ง คันนะครับ เป็นตัว touring สาย touring นะครับยอดนิยมเลย นั่นก็คือเจ้า Honda CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ รถคันนี้จะเป็นตัวปีคศนะครับ สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบ รถมือเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ผมใช้คำว่าแต่งทั้งคัน เอาว่าพร้อมใช้งานนะครับ สามารถเดินทางไกลได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ อ่า ของแต่งก็ที่เห็นเด่นๆก็จะเป็นตัวครอบถังนะครับ งาน pure carbon นะ ตัวนี้เป็น pure carbon นะครับ แล้วก็สติกเกอร์กันรอยฝาถังนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัว wing แต่งผมไม่รู้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ขออนุญาตเรียกว่า wing แล้วกันนะครับ ครอบหน้าแล้วกันเนาะ โอเค เป็นงานพลาสติก เอ บี เอส นะครับ งานดีมาก แข็งแรงทนทานครับ อ่า แล้วก็ตะแกรงไฟหน้าแต่งครับ ชิวหน้าแต่งครับ แล้วก็มีการ์ดแฮนด์แต่งซ้ายขวาเลยครับผม อ่า โอเค แต่ตัวนี้จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยแบบขูดๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ รถมือสองก็อาจจะมีบ้างเนาะ เรื่องของริ้วรอยนะครับ แล้วก็สำหรับสาย touring สายเดินทางไกล สิ่งที่ต้องมีแน่ๆก็คือเจ้าตัวที่จับมือถือนะครับ เอาไว้เปิด จี พี เอส ดู map นะครับ โอเค แล้วก็มีตัวที่ชาร์จแบตด้วยนะ เป็น power outlet ครับ ตัวนี้ อ่า โอเค หัว หัวโช้ค หัว หัวปรับโช้คหน้าแต่งนะครับ โอเค แล้วก็ โอเค มาดู crash bar กันบ้าง ตัวนี้จะเป็น crash bar นะครับ รอบคันเลยนะครับ รอบคันนี่หมายถึงว่าเครื่องเนี่ยไปรอบยันฝั่งนู้นเลย ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไปยันฝั่งนู้นเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์แต่ง สปอตไลท์คันนี้ติดมาทั้งหมดสี่ดวงนะครับ ขวาสองซ้ายสองนะครับ แต่แต่งครับ เครื่องเดิมๆเลยสวยใสเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอยขูดขีดหรือว่ารอยล้มแปะแต่อย่างใดนะครับ โอเค แล้วก็เอามาฝั่งนี้กันบ้าง เครื่องด้านนี้ก็ไม่มีรอยขูดขีดหรือว่าล้มแปะแต่อย่างใดนะครับ สวยใสเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวตีนเป็ดขาตั้งตัวนี้แต่งด้วย รวมไปถึงไอตัวพักเท้าคนขับนะครับ เป็นหนามอย่างนี้ ดีมากนะ เพราะว่าเผื่อเวลาเราเดินทางไกลเนี่ย บางทีถ้าเกิดไปเจอน้ำหรือไปเจออะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยจิกนะกันเนาะ มันจะช่วยแบบว่าจิกทำให้ไม่ลื่นนะครับ อ๋อ อกล่างแต่งด้วยลืมบอก อกล่างแต่งครับ แล้วก็กาดหม้อน้ำแต่งครับ โอเคยางหน้าดอกเต็มนะครับ ใช้งานได้อีก ยาวๆเลยนะครับ บางคนหน้าสวยใสไม่มีรอยครับ ไม่มีรอยหินดีดหรือว่ารอย กระแทกแต่อย่างใดนะครับ มาพร้อมเจ้าตัว บังโคลนเสริมขึ้นมานะครับ ให้มันยาวขึ้นจะได้ไม่ ดีดเข้าเครื่อง ทำความสะอาดง่ายครับ โอเค ตัวนี้มาพร้อม ปี๊บสามใบเลยนะครับ ครบๆเลยสามใบนะครับ พี่ๆที่ท่านไหนที่สายเดินทางไกลก็สามารถแบกสัมภาระได้ จุเต็มที่เลยนะครับ เอาว่าออกเดินทางได้ เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าเตรียมของทุกอย่างเนี่ยผมว่า อยู่ได้เป็นเดือนนะอะไม่ต้องกลับบ้านกันเลยเป็นเดือน <laughs> โอเคครับ แล้วก็ ตัวนี้อ๋อยางหลัง ยางหลังดอกยังหนาๆอยู่นะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ โซ่สเตอร์สวยใสครับ อันนี้ผมพอกตัวจระบีขาวไว้ให้นะครับ โอเค รถคันนี้วิ่งไปนะครับ รถทุกคันผมการันตีไมล์แท้ให้นะ เพราะว่าผมจะมีรูปเลขไมล์ตอนที่ผมไปรับรถเข้ามานะครับ จากบ้านลูกค้าทุกคัน รถวิ่งไป สี่หมื่นสองพัน กว่าโลนะครับ แต่จะบอกว่ารถคันนี้ service หมดแล้วนะ service เช็คใหญ่ครับ ตั้งวาล์วเปลี่ยนหัวเทียน แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ของลงของเหลวเพิ่งเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ พร้อมใช้งาน เอาว่ารถพร้อมใช้งานเลยนะครับ แต่ว่ารถทุกคันที่ร้านผมเนี่ย ก่อนที่จะส่งมอบไปให้ลูกค้าเนี่ย ผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบ โอเค แล้วก็ มีตัวนี้ด้วย ผมจะเรียกว่าการ์ดปั๊มเบรกแล้วกันนะ การ์ดอ่าการ์ดกระปุกน้ำมันเบรกแล้วกันเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ รวมไปถึงตัวการ์ด เอ บี เอส ด้วยนะครับ ป้องกัน นะครับ ข้างหน้าก็มี อ่า ส่วนตัวเลขไมล์เนี่ย สี่หมื่นสองพัน เนี่ยผมมองว่ามันเป็นรถใช้งานนะครับ ผมผมส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสนะรถมาเยอะ ขอแค่ว่าดูแลถึงนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายพวก ของเหลวตามระยะ หรือว่าอันไหนที่มันถึงระยะก็เปลี่ยนนะครับ ผมผมมองว่ารถไม่เยอะเนี่ยแต่ดูแลดีเนี่ยไม่พังนะครับ แต่รถที่ไม่น้อยเน้นจอดจอดอย่างเดียวจอดยาวๆ จอดแบบว่าไม่ได้ดูแลรักษาเนี่ยไม่สามพันโลสี่พันโลก็พังได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาดู ฟังเสียงกันดีกว่า นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ รถไมล์สี่หมื่นสองเนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยจะบอกว่าเงียบมาก เงียบอย่างกับไมล์หลักพันเลย เห็นไหม เครื่องเงียบมาก ไม่มีเสียงดังเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากนะครับ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทุกรอบและใช้แต่ของดีนะครับ อืมระบบไฟใช้งานปกติทั้งคันนะครับ ตัวสปอตไลท์ทั้งสี่ดวงปกตินะครับ เปิดปิดได้ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมาก ทุกอย่างปกติหมดเลยครับ ไฟเบรก ไฟท้ายทุกอย่างปกติครับ โอเค เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน เดี๋ยวปิด นี่ก็จะเป็นปิด ปิดไฟสปอตไลท์ ปิดไฟสปอตไลท์นะครับ โอเค ตัวรถมีกุญแจให้สองดอกนะครับ คู่มือยังอยู่นะครับ แต่ว่า book service เนี่ยเจ้าของไม่แน่ใจว่าเอาไปเก็บไว้ที่ไหน ยังหาไม่เจอนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็สำหรับตัวรถเนี่ยผมตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าอันนี้คือราคาเงินสดนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ออกรถได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยครับ ผมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ทั่วประเทศ แล้วก็ตัวรถเนี่ยอยู่สะพานใหม่ครับ สะพานใหม่บางเขนกรุงเทพมหานครนะครับ โอเคสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจจะซื้อ หรือจะเอารถมาขายผม หรือว่าจะเอารถมาแลกมาเทิร์นกันเนี่ย ผมยินดีรับทุกรุ่นนะครับ ขอแค่เป็นรถที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โอเค เบอร์ติดต่อของผมจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า เก้า สาม สาม แปด นะครับ ผมชื่อ Feel ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ